3 2 1กระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีที่สุดใช่ไหม นี่มันมากเกินไปฉันทำไม่ได้ เธอว่าแบบนั้นเหรอ นี่ดูก่อน ได้อันเดียวก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ อีธานเธอเริ่มก่อนสิลูกผู้ชายอกสามศอกนะ ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วยเอ้ยกินอีก รสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะแย่ที่สุดเลยโถอีธานที่น่าสงสาร ปล่อยฉันเถอะ เธอเริ่มเลยเอมม่า ฉันมีทางเลือกเลยใช่ไหม หรือมี อย่าแม้แต่จะคิด โอ้ให้ตายนี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก ฉันบอกเธอแล้ว จูเลียกินสิ มีคนเรียกฉันพอดีอะนั่งลงแล้วอย่ามาโกหก ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นเยอะ <laughs> ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย รู้ไหมยังขาดใครไปแวมไพร์ยังไงล่ะ หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว เธอกินกระเทียม ส่วนฉันจะกินเธอ ออกไปนะ แค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม โดนจังๆเลย ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้างรอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้ว บางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว งั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีก ด้วยวิปครีม และก็ M&M ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆ อร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่า ฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์ เอาไปสิ ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลย แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่แล้วก็ M&M ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงฉันทำได้สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะส่งมาให้ฉันที อ่านี่ โอ้เร็วเข้า อ๋อมันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที เอานี่ไป โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่งอีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลยจูเลียได้ไม่น้อยกว่าแต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเองก็ สู้ๆนะ อ๋อ ถอยไปมันเป็นของฉัน ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ ออมเรามาเริ่มกันดีมะมันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า <laughs> หยุดอวดได้แล้วแล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋ออ่ะฮะอ่ะฮะจะหลอกเขาเป็นไงจากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลยฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน อะไร ดูตรงนั้นสิ มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะอะไรหยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่ เราหลอกเธอนะ เอาคืนมานะพวกหัวขโมย หยุดตะโกนสักที ฉันทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อน่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋อเอ้ยเปรี้ยว ไม่ไหว ต่อเลยอีธาน ก็ได้ โอ้ให้ตายนี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะฉันต้องหลั่งน้ำตาแน่เลยเอมม่าไม่ไหว ง่ายมากถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาไม่ฉันรับไม่ไหว อย่าถุยนะ แต่ถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ ไอเดียดีมากจูเลีย ฉันมีกอกด้วยอีธานส่งแก้วมาให้ฉันที จัดไป ว้าวมันได้ผล แก้วเดียวไม่พอ ไม่ต้องห่วง ฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่ เอาจานนี่ไปด้วยสิ หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีแหละอีธาน ใช่เลยฮอทดอก หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลียและอีกเป็นตานอีธาน ฉันก่อนและแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย แล้วฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย ดูก็รู้แล้ว อีธานจัดเลย นี่มันรอบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ แน่นอน เจ๋ง ฉันไม่แบบพิเศษเหมือนกันนะ อีธาน ว้าว ว้าวสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะ อ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหม อีธานนี่สำหรับเธอ อีกอันเหรอ เยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้ โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหมากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว จบได้สวยมากเลยใช่ไหม จูเลียได้แบบสูงเลย อีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ ฉันพร้อมแล้ว มาเลย ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลย พวกเธอเห็นนี่ไหม ไม่มีทาง โว้ว สีเขียวนี่ไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะ พวกเธอหลับไป ทั้งหมดนี้จะอยู่ในปากฉัน นี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลย เย้ ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่า แต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดีย แค่เวทมนต์นิดหน่อย แล้วก็โชคงั้นก็ ดูนะ นี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์ แต่ทำได้ยังไงอะ ตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยำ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 ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วย ฉันกำลังลอยไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้ มันได้ผล เฮ้ จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วย เอมม่า พวกเธอกำลังไปไหนกัน เอาละสาวๆใครจะเริ่มเป็นคนแรกดีสแมนธาก็มันจะเป็นอะไรนะ ว้าว ดูพิซซ่าสุดหรูระยิบระยับนี่สิ แถมกล่องยังเป็นสีทองด้วยแต่ดูเหมือนสแมนธาจะไม่ปลื้มเท่าไหร่นะ ระวังนะสาวๆหอยแมลงภู่โจมตีแล้ว ใช่แล้วหลบแล้ว เอ้ยหน้าขยะแขยงจัง ใครเขากินกันแบบนี้เนี่ย แล้วถ้าเอากุ้งออกล่ะ มันน่าจะเหมือนพิซซ่ามากกว่านะ ไม่เลวเลย ใช่แล้วมันเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากกว่าเดิมเพราะไม่มีอาหารทะเลชวนอ้วก และฉันจะเอามันมาม้วนแบบนี้ให้ง่ายต่อการกิน ยอดเลย นี่มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ให้กินอีกอันก็ยังได้เลยอะ ดูเหมือนไม่ถึงตาเจนแล้วล่ะ ฉันสงสัยจังว่าเป็นจานแบบไหน ว้าว พิซซ่าแสนอร่อย มันดูน่ากินสุดๆ แล้วรสชาติเป็นยังไงนะ โอ้ใช่ ดูเหมือนพิซซ่าถาดนี้มันอร่อยสุดๆเลย ไม่ต้องรีบนะเจน มีความสุขกับมันให้เต็มที่ แต่ก็นะ ทุกคนก็ต้องการแบบนี้แหละ แล้วเธอล่ะเอมม่า โอ้ดูเหมือนเอมม่าจะได้พิซซ่าแช่แข็งราคาถูก เธอคุ้นเคยกับอาหารหรูหรามาตลอดเลย แต่ดูเหมือนว่าเอมม่าไม่ประทับใจกับจานของตัวเองเท่าไหร่ โทษทีนะเอมม่าแต่ challenge ก็คือ challenge แต่มันจะดีแค่ไหนนะ ที่เธอมีพ่อครัวส่วนตัวคอยดูแลตลอดเวลา ตอนนี้พ่อครัวของเอมม่ามีแผนแล้ว ขอให้โชคดีนะเชฟ เขาเอาไปย่างบนเตาเป็นความคิดที่ไม่เลวเลย
Wait a second.
ใช่แล้วล่ะ ฉันไม่สามารถทำให้ชุดราคาแพงของฉันสกปรกได้ เยี่ยมเลย ส้อมกับมีดก็พร้อมแล้ว ฉันพร้อมจะลองพิซซ่าของฉันแล้ว หวังว่าเชฟคงไม่ทำให้ผิดหวังนะ มาลองกัน รสชาติอะไรกันเนี่ย ใช่ มันแย่มาก ฉันต้องการเชฟคนใหม่ สาวๆ ถึงเวลาลองอาหารจานใหม่แล้ว เจนรอไม่ไหวที่จะเป็นคนเริ่ม โอ้ดูเหมือนมันจะเป็นพาสต้าที่ธรรมดามาก แต่ดีนะดูเหมือนที่เจนจะมีซอสมะเขือเทศในมือเสมอเลยอะโอ้ใช่ ซอสมะเขือเทศกินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหมงั้นก็ได้เวลาลองแล้ว ว้าว ดูเหมือนพาสต้าของเจนจะมีรสชาติขึ้นมาแล้วล่ะ พูดได้เลยว่าต้องมีซอสมะเขือเทศติดมือตลอดจริงๆ เอาล่ะสแมนธาตาเธอแล้วล่ะ ว้าว เป็นพาสต้าที่สวยจังเลย แต่มีอาหารทะเลอยู่ในนั้นอีกแล้วอะเอมม่าเราไม่ไหวที่จะเปิดจานแล้ว โอ้ใช่แล้ว ไม่ใช่อย่างที่เธอหวังเลย เอมม่าอยากจะเปลี่ยนจานกับซาแมนธาล่ะทำไมจะไม่ล่ะ ได้เงินเยอะๆขนาดนี้ นี่ซาแมนธาเธออยากเปลี่ยนจานกับฉันไหมเธอว่าไง จะให้ฉันกินมันได้ไม่มีจานเหรอ โอ้โห ดูเหมือนว่าเจนจะได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ล่ะ และสแมนธาก็ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นมื้อเที่ยง นี่จริงๆเธอต้องต้มก่อนนะสแมนธาก่อนนะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าข้าวนี้ทุกคนกำลังรออะไรอยู่โว้นั่นมันกาแฟสำเร็จรูปเหรอ ดูเหมือนว่าเอมม่าเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรก ใช่แล้วเธอต้องการความช่วยเหลือในการเปิดถุง ตอนนี้สแมนธาจะช่วยเอง เธอจะฉีกมันด้วยฟัน นี่ไม่ใช่วิธีที่เปิดที่ดีที่สุดนะ จริง ๆ มันง่ายมากก็แค่เทกาแฟลงไปในน้ำร้อนและคนให้เข้ากันแบบนี้ ง่ายมากเลยใช่ไหมดื่มให้อร่อยนะเอมม่าโอ้ดูเหมือนว่าเอมม่าจะไม่ชอบมันเท่าไหร่เลย เสียใจด้วยนะสาวน้อยแต่ภารกิจเธอต้องทำให้สำเร็จนะมันเป็นกฎของ challenge กฎก็คือกฎจริงไหมลองดูเลยเอมม่าโอ้เธอไม่ดื่มมันจริง ๆ ด้วยมาดูกันว่าอะไรข้างใน ว้าวนั่นมันคาปูชิโน่ของสตาร์บัคใช่ไหม ของโปรดฉันเลย ฉันอยากดื่มมันแล้ว รสชาติที่ฉันรักเลย ให้ดื่มอีก5แก้วก็ยังได้ ว้าวแถมยังมีครีมติดฝาด้วยอร่อยจัง นี่สแมนธากาแฟของเธอรอเธออยู่นะมาดูกันเลย ว้าวช่างเป็นชุดกาแฟที่อลังการสุดๆทุกอย่างเป็นสีทองและสวยงามมากสแมนธาฉันหวังว่าเธอจะชอบนะ อิวมารยาทของเธออยู่ที่ไหนนะสแมนธา เอาละมาลองน้ำตาลกันหวานจังฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ เอ้ยน่าขยะแขยงจริงๆสแมนธาเธอไม่ควรโยนของแบบนี้นะ ช่างเถอะไม่มีอะไรน่าสนใจอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ แต่สแมนธายังไม่ได้ชิมกาแฟของตัวเองเลยเอาละมาลองกัน โอ้ โอ้โอ้ดูเหมือนว่ากาแฟสีทองของเธอจะทำให้ฟันของเธอกลายเป็นสีทองไปด้วย ใช่แล้วอยากสวยต้องอดทนและผู้หญิงเราจะหยุดสวยไม่ได้ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละใช่ไหม ดูเหมือนว่าสาวๆตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะเริ่มก่อนใช่แล้วพวกเธอเปิดพร้อมกันได้นะ เยี่ยมเลยสแมนธาได้เบอร์เกอร์แสนอร่อย แต่ดูเหมือนทุกคนจะไม่ได้โชคดีแบบนี้เบอร์เกอร์นี่ดูไม่น่ากินเลยว้าวนั่นมันเบอร์เกอร์สีทองนี่ ฉันว่าเอมม่าชอบจานสุดหรูหรานี่สุดๆเลย โอ้ดูเหมือนว่าสแมนธาจะหิวมากเพราะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ข้างหน้าเธอมันก็ค่อนข้างจะเข้าใจได้ใช่ไหมล่ะ ว้าวสแมนธาเธอกินเร็วมากเลยโอ้อย่าลืมมารยาทด้วยสาวน้อย ตอนนี้ก็ถึงตาเจนแล้ว มันเป็นเบอร์เกอร์ที่ประหลาดมากมันกินได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคมีทางเดียวที่จะรู้แต่ขอดูข้างในก่อนนะโอ้ยฉันว่าจะไม่ดูมันดีกว่าเบอร์เกอร์นี่ห่วยแตกมากเลยรู้แล้วซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดไม่เคยพลาดแน่นอน ใช่แล้วใส่ลงไปเยอะๆเยี่ยมตอนนี้ก็มาลองกัน ว้าวนี่มันคนละเรื่องเลยเอมม่าตาเธอแล้วล่ะ เอมม่าพร้อมที่จะลองเบอร์เกอร์ของเธอแล้วแต่ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างหายไปใช่แล้วเบอร์เกอร์ก็ควรกินด้วยถุงมือสิ และเบอร์เกอร์สีทองแบบนี้ก็ต้องกินกับถุงมือสีทอง ต้องอย่างนี้สิตอนนี้เธอก็ลองได้แล้วล่ะ รสชาติเยี่ยมจริงๆใช่แล้วเบอร์เกอร์สีทองนี่คงได้อยู่ในเมนูสุดโปรดของเอมม่าแน่นอน สาวๆไม่ต้องอิจฉากันนะ แล้วครั้งนี้เรามีอะไรล่ะโอ้โหนั่นมันคือโดนัทรสสตรอเบอรี่สอดไส้นี่
Yummy.
สแมนธาไม่รอช้ารีบแกะถุงทันทีเลย โว้จะรีบไปไหนกันไม่นานโดนัทก็หายไปในเพียงไม่กี่วิใช่แล้วดูเหมือนว่ามีใครบางคนหิวมากเลยล่ะ ไม่มีมารยาทจริงๆเอาล่ะและของฉันคืออะไรนะ ไม่เลวเลย
Yummy.
แต่ฉันจะกินมันด้วยมือได้ยังไงใช่แล้วฉันต้องการตัวช่วยละ แบบนี้เลย ตอนนี้ฉันก็ลองโดนัทนี้ได้แล้ว เอาคำเล็กๆพอ ว้าวนี่มันอร่อยจังเลยฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้วนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาในชีวิตเลย โอ้แม้แต่เอมม่าก็ลืมมารยาทในการกินไปเลยแล้วเจนล่ะโดนัทสีทองว้าวเจนนี่โชคดีมากเลยงั้นเรามาเริ่มจากชิมครีมก่อนละกัน ว้าวรสชาติของมันได้คะแนนเต็ม100เลย ดูเหมือนว่าโดนัทชิ้นนี้ทำมาจากทองจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้วตอนนี้สาวๆทั้งสองกำลังอิจฉาเจนสุดๆแต่น่าเสียดายนะมันมีแค่พอสำหรับเจนเท่านั้น ว้าวมีช็อกโกแลตทวิกซ์เยอะเลย เธอคิดว่าเยอะงั้นเหรอพวกเธอโชคดีนะสิส่วนฉันได้คนเดียวเอง นี่ระวังกระดาษห่อของเธอด้วย อย่าตะโกนใส่ฉันนะ ถึงเวลาของเลื่อยไฟฟ้าแล้วล่ะ อ้าวอย่านะช่วยด้วย ไม่เอานะเลิกร้องได้แล้วไม่ใช่สำหรับพวกเธอสักหน่อยแต่สำหรับช็อกโกแลตของฉันต่างหากหรือพูดได้ถูกก็คือช็อกโกแลตสองอันของฉันฉันลืมไปเลยว่าทวิกซ์มันมาเป็นคู่นะ ลืมงั้นเหรอ แต่เธอลืมไปหรือเปล่าว่าช็อกโกแลตมันกระเด็นไปทั่วเมื่อตัดด้วยเลื่อยไฟฟ้าน่ะ
Oops, sorry.
แทนที่จะตะโกนใส่ฉันเธอน่าจะดีใจกับฉันมากกว่านะ ฉันมีช็อกโกแลตแค่อันเดียวแต่พวกเธอมีตั้งหลายอันแน่ งั้นถ้าเธอกินหมดแล้วก็ถึงเวลาฉันเริ่มบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องกำจัดที่ห่อออกก่อน ฉันบอกแล้วว่าที่ห่อทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็กินได้แล้ว ฉันชอบทวิกซ์ที่สุดเลยมันอร่อยทุกครั้งที่ได้กินโดยเฉพาะตอนที่มีเยอะๆแบบเนี้ย อ๋อฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ทำไมต้องกินขนมแห้งๆในเมื่อเธอสามารถเอามาจุ่มในช็อกโกแลตได้นะกับนมอ่ะ นี่เราก็เล่นหรือเปล่าทำไมยังทุกอย่างไม่ได้ฉันอีกแล้ว หยุดบ่นได้แล้วนะดูสิช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดาเพิ่งเปลี่ยนเป็นนมช็อกโกแลตละ เธอไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนแน่งั้นก็กินแล้วนะ อร่อยจังเลย ฉันว่าเธอกินหมดแล้วสินะงั้นก็ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตบ้าง ก่อนอื่นฉันต้องเอาที่ห่อออกก่อน เป็นไงพูดสิว่ามันไม่เจ๋งอ่ะ
Wow!
ใช่แล้วแต่ยังไม่หมดนะถึงเวลามาสร้างตึกสูงๆกัน ช็อกโกแลตนี้มันเหมาะมาเป็นวัสดุก่อสร้างสุดแสนอร่อยเลยล่ะ แต่ก่อนอื่นต้องติดพวกมันด้วยนูเทลล่านะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตเข้มข้นขึ้นไปอีกจากนั้นก็วางให้เข้าที่มาเริ่มสร้างตึกกันเลย อ๋อใช่เลย ดูสิ่งที่ฉันทำสินี่คือตึกที่ทำมาจากช็อกโกแลตอันแรกของโลก มันสูงทะลุก้อนเมฆไปเลยถ้าไม่มีบันไดฉันคงทำไม่เสร็จแน่ ฉันไม่นึกเลยมันจะออกมายอดเยี่ยมขนาดนี้ เธอรู้ใช่ไหมว่านี่คือโอกาสของเราแล้วแน่นอนฉันรู้มาเริ่มกันเถอะ แปลกจังทำไมทุกอย่างมันสั่นแบบนี้เอ้ย ช่วยด้วย โอ้ฉันหวังว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะ พวกเธอทำได้ยังไงอะนั่นมันช็อกโกแลตของฉันนะ ยังดีนะที่ฉันมีหมวกนิรภัยเนี่ยมันช่วยชีวิตฉันไว้เลย อะไรกันทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดเนี้ย ฉันได้เยลลี่ลูกตาลเดียวเอง เล็กมากเลย ฮ่าเธอไม่มีโชคเลย ถ้าเธอหัวเราะใส่ฉันเธอต้องเจอนี่มันเหนียวมากเลยรู้ไหมเป็นไงชอบไหม พอสักที มาดูกันว่าเธอชอบนี่ไหม เอาละนะ ฉันทำอะไรสนุกๆด้วยซอสมะเขือเทศ ฉันว่าเธอต้องหลงกลแน่นอน จูเลียดูสิลูกตาฉันออกมาด้วย อะไร ลูกตานะสิ ลูกตาของจริงเอาไปไกลๆอ๋ออะไรเนี่ย ฉันว่าเธอกำลังสำลักอะเราต้องช่วยกันทุบหลังเธอและทุกอย่างจะโอเค นี่มันเป็นช็อกโกแลตบอลที่อร่อยสุดๆเลยฉันชอบกินมาก อ๋อแล้วลูกตามาจากไหนเนี่ยสยองสุดๆเลย ดูเหมือนมันเป็นของจริงสุดๆเลยใช่ไหม ใช่สิมันเหมือนมากแต่มีอย่างหนึ่งที่ต่างคือมันอร่อยมากเลย แล้วก็มีครีมสอดไส้ข้างในด้วย เธอบอกว่าครีมงั้นเหรองั้นดูฉันนะถึงเวลาฉันกินลูกตาแล้วล่ะ มีบางอย่างขาดหายไป ขอลูกตาอีกสิ ไม่เธอห้ามแตะของฉันนะฉันกินได้เธอไม่ต้องช่วยหรอก ขอสักอันนะ
Please.
เราเป็นเพื่อนกันนะงั้นมาแบ่งกันเถอะ
Please.
ไม่เหลืออะไรให้แบ่งแล้วฉันกินหมดแล้วล่ะ ดูสิมันว่างเปล่าแล้ว อะไรกันเนี่ยทำไมฉันเห็นทุกอย่างขึ้นชัดเลย เพราะว่าเธอตะกละมากยังไงล่ะ นี่เรากันเล่นหรือเปล่าทำไมฉันถึงได้น้อยที่สุดตลอดเลย เรามีมันฝรั่งทอดกรอบไปเลยแต่เธอไม่แค่อันเดียวเองฉันหยิบมันไม่ได้ด้วยซ้ำมันเล็กมากเลย แต่ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เธอลงมาใต้โต๊ะทำไมนะ ทำไมนั่นเหรอฉันก็ต้องกินมันอยู่ดีเพราะงั้นฉันว่าแหนบนี่จะช่วยฉันได้ เธอควรจะกินได้แล้วดีกว่ามานั่งหัวเราะฉันนะ ได้เลยง่ายจะตายฉันจะกินให้หมดแพ็คเดียวอย่างรวดเร็ว ฉันก็แค่ต้องเปิดมันก่อน โอ้อะไรเนี่ยทำไมมันปิดแน่นจังเลย ฮ่าฮ่าปีเตอร์อ่อนแอมากเลยเหมือนเด็กผู้หญิงเลย ฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิงนะฉันมีวิธีดีๆแล้วล่ะต้องใช้เลื่อยออกมาเลื่อย ฉันบอกแล้วแถมมือของฉันก็ไม่เลอะด้วย ขนมจะบินเข้าปากฉันเดี๋ยวนี้แล้ว อร่อยจังเลย
Wow!
ใช่ฉันไม่คิดว่ากระป๋องจะทำให้หนุ่มน้อยสลบไปได้นะ ถึงเวลาของฉันกินบ้างแล้วล่ะ อร่อยสุดๆเลย เยี่ยม นี่เจ็บนะ ก็มันอร่อยนี่ อร่อยสุดๆเลย ฉันยังมีชีวิตอยู่โอ้หรือไม่ มันอร่อยมากเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเจ๋งมากๆ เจ๋งที่สุดเลย หลบแล้วพายุมาแล้ว นี่เธอน่าจะให้หมวกกับฉันด้วยนะ เธอไม่ต้องใช้หมวกหรอก เราต้องหยุดเธอแล้ว ว้าวทำได้ดีมากมันได้ผล เกิดอะไรขึ้น ช่วยฉันออกไปที อีอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่บรอกโคลีบรอกโคลีงั้นเหรอ แต่ทำไมฉันถึงได้เม็ดล่ะ มันไม่อร่อยด้วย พอแล้ว ฉันว่าฉันต้องปลูกมันล่ะ จากนั้นเราจะได้รู้ว่ามันจะงอกออกมาเป็นอะไรอะ หยุดขุดได้แล้ว หยุดสิที่มันเต็มหน้าเราไปหมดแล้วนะ โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันแค่ตั้งใจปลูกต้นไม้นะ ขณะที่ฉันรอให้มันโต พวกเธอก็กินบรอกโคลีของเธอได้แล้วนะ โอเค ถึงเวลาฉันกินแล้ว แต่ปัญหาก็คือฉันเกลียดบรอกโคลีมากเลย นี่มันเหม็นเขียวสุดๆเลย มันกำลังมีแมวอยู่ในปากของฉันน่ะ ไม่ ฉันเกลียดบรอกโคลีสุดๆ ฉันไม่เคยกินอะไรแย่แบบนี้มาก่อนเลย ฉันต้องดื่มอะไรล้างปากด่วน โอ้น้ำ ขอยืมหน่อยสิ ดูสิ คอยดูนะ มันกำลังโตแล้ว โค้กของเธอทำให้ต้นไม้ของฉันโต จริงเหรอ งั้นตอนนี้เธอก็กินมันได้แล้วดิ แต่นั่นไม่ใช่ดอกไม้นะ เป็นบรอกโคลีอ่ะ กินเหรอ แต่ฉันดูแลมันมาตั้งนานนะ ฉันว่าอย่างนี้น่าจะอร่อยก็ได้นะ ไม่เลย ฉันนี่เป็นคนปลูกที่แย่จริงๆ บรอกโคลีนี่มันห่วยสุดๆ ฉันกินไม่ไหวแล้วอะ หน้าของเธอเต็มไปด้วยดินเลย <laughs> หยุดหัวเราะนะ จูเลียเหลือแค่เธอแล้ว ฉันเหรอ แต่มันใหญ่มากเลย ฉันกินไม่ไหวอะ อ๋อ รู้แล้วปิ๊งไอเดียละ ดูบนท้องฟ้าสินั่นมนุษย์ต่างดาว ไหนไหนได้จริงๆ ก็ตอนที่เธอกำลังมองหาอยู่ฉันก็จะกำจัดพวกนี้ออกไปให้หมด น่าสินเกินไปแล้ว โอ้เธอคิดว่าพวกเราจะไม่รู้เหรอ ดีนะที่ฉันมีถ้วยพิเศษนะ เอ้ย จะอ้วก ดูสิ ฉันกินจะหมดแล้วมันแย่มากเลย นี่มันจะแย่ขึ้นอีกนะดูสิ นี่คือทั้งหมดของเธอที่โยนทิ้งไป ขอบคุณฉันสิ ฉันไม่อยากกินนะแต่เดาว่าคงต้องกินแล้วสินะ ลูกกวาดสกิตเติลแจ่มเลย แต่ฉันอยากได้มากกว่านี้อีกฮ่าจูเลียได้น้อยที่สุดแล้ว ไม่ใช่แค่น้อยนะ แต่ฉันได้ลูกกวาดแค่อันเดียวเอง แต่เธอยังดีใจเราเกินไปนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้น ฉันแค่ต้องการใช้ iPhone จากนั้นก็ส่งเข้าไปที่ลูกกวาด เจ๋งเลย ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นแล้ว และก็น่าอร่อยขึ้นด้วยละ ใช่แล้วมันมหัศจรรย์มาก
Wow.
อร่อยสุดๆ ฉันเกือบจะอิ่มแล้วล่ะ ปีเตอร์ตาเธอแล้ว
Awesome!
ได้เลยดูนะ ฉันจะรับลูกกวาดด้วยปาก เธอเคยเห็นไหมล่ะ โอ๊ย ผิดพลาดนิดหน่อยอะ นิดหน่อยเหรอ เธอรับไม่ได้ด้วยซ้ำ ช่างเถอะลืมเรื่องของเธอดีกว่าตาฉันแล้ว อย่างน้อยก็ให้ลูกกวาดฉันสักอันนะ สีเหลืองก็ได้ แน่นอนว่าไม่มีทาง มันเป็นของฉัน สิ่งที่ยากที่สุดก็คือจะเลือกกินสีไหนดีนะ ฉันจะเริ่มจากสีไหนดี ฉันว่าฉันต้องการตัวช่วยล่ะ
Wow.
ถ้าออกมาเป็นสีอะไรฉันจะกินอันนั้นเลย
Wow.
และฉันจะได้เริ่มจาก สีเขียว
Wow.
จริงๆนี่คือสีโปรดของฉันเลย ฉันได้โชคดีจริงๆ ฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็วแต่กว่านี้มันอร่อยสุดๆ ขอฉันหมุนบ้างนะ อะไรนะ โว้มันกำลังเรืองแสงละ ว้าวดูสิมันเป็นลูกกวาดยักษ์ อร่อยจังเลย ไม่เลวไม่เลว และข้างในยังมีลูกกวาดอีกเยอะแยะเลย นี่มันพอตลอดชีวิตของฉันเลยนะเนี่ย ฉันก็อยากกินบ้างแบ่งให้ฉันบ้างนะ
Please.
Okay.
Please. Okay.
แน่นอนฉันจะแบ่งเอามือมาสิ ฉันไม่โลภมากหรอก มันมีพอสำหรับทุกคนเลย
Thank you very much.
ขอบคุณนะปีเตอร์